พอเขามาเขาชวนเรามาร่วมแคมเปญนี้ เรามีการคิดติ๊ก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 นิดหนึ่งไหมคะ หรือว่ากระโดดเข้ามาเลย
กระโดดเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแบบเป็นคนที่ชอบทานนู่นทานนี่ร้านอาหารนู่นนี่นั่นอยู่แล้วค่ะ
เห็นเห็นเห็นไลฟ์สไตล์คิม เราก็จะรู้เลยว่าคิมชอบกินจริงๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงหน้าทุเรียน
โอ้ยชอบมาก
อืม
<laughs> เสียอาการ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงคะที่เขาแบบมาชวนเรา
ก็ดีใจอะค่ะ ปกติก็คือทำงานอยู่กับเป๊ปซี่เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็พอพอติดต่อมาแล้วก็เลยอุ๊ยเออเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้มีแค่เราอย่างเดียว แต่ว่ามีเหล่าเซเลบแล้วก็แบบบล็อกเกอร์คนดังหลายหลายคนแบบ ห้าสิบ คนเลยค่ะ แล้วก็ได้มาชวนทุกคนมาร่วมกันแบบชิมอาหารที่อร่อย แล้วก็ได้แนะนำด้วยค่ะ
ค่ะ พี่เจมส์ล่ะคะ
ครับผม
พอเขาชวนมาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่คิมบอกคือรู้สึกเอ่อ happy อยู่แล้วเพราะอย่างที่พี่ดาวกับท็อปแท็บบอกไปว่ามื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
คือเราเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว แล้วก็ชอบแชร์ร้านอาหารที่เราชอบแล้วบางทีก็แบบถามเพื่อนด้วยไอ้ก็ถามอยู่บ่อยๆว่าเอ้ย
อ่า อ่ะจริง ใช่
มีร้านไหนที่แนะนำบ้าง แต่พอเขาเชิญมาแบบร่วมแคมเปญนี้รู้สึกว่าตอบโจทย์เรามากเพราะว่าเราจะได้แบบเปิด guidebook ดูเลย
อืม
เพราะแน่นอนว่าร้านอาหารที่พวกเรา
อืม
ห้าสิบ ท่านเนี่ยเลือกมาแล้วคือเป็นร้านอาหารที่สุดของพวกเราจริงๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือแบบสบายใจแล้วว่าถ้าอยากกินอะไรก็เปิดดู guidebook ได้เลย
ใช่นะฮะคือปกติผมกับพี่เจมส์คุยกันเรื่องคุยกันเรื่องกอล์ฟคุยกันเรื่องรถยนต์ แต่วันนี้แบบได้รู้แล้วว่ามันก็มีมุมร้านอาหารอร่อยๆที่พี่เจมส์ก็อยากจะเดี๋ยววันหลังต้องถามถามบ่อยๆละ
เออ ใช่ใช่
ใช่
ไปไหนกินอะไรดีพี่เจมส์อะไรอย่างนี้
ใช่ เออ
นะฮะแล้วกัปตันนะครับรู้สึกไงบ้างเพราะว่าจริงๆกัปตันก็มีรายการกินกับกับที่จริงๆทำมานานแล้ว
เออ อืม
แล้วก็ไปมาหลายร้านแล้ว
เออ จริงๆดีใจมากครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ครับเพราะว่าเราทำทั้งเอ่อรายการกินกินอยู่แล้วทำทั้งกินกับกับทางซอสเรื่องเรากินได้อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พอวันหนึ่งเราได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะแชร์ร้านอาหารดีๆ
อืม
ที่เรามีเก็บที่มีเก็บไว้อะครับแชร์ออกไปให้หลายๆ คนได้ไปลิ้มลองกันมันรู้สึกว่าดีใจครับผมแล้วก็ถือว่าเอ่อเป๊ปซี่มิตรชวนกินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะแชร์ได้กว้างขวางกว่าเดิมด้วยครับผม
อืม จริงจริงจริงแล้วผมชอบตรงที่ว่าคุณอนวัฒน์เนี่ยบอกว่าไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ต
อืม
ก็สามารถใช้แพลตฟอร์มนี้ได้คือมัน
โอ้
save เก็บไว้ได้เนาะ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
เออแล้วก็รู้สึกว่าคือต่อไปนี้มันจะไม่มีคำถามแล้วว่าคือคือผมมาชอบนะเวลาที่เราแบบได้มีไกด์อะไรตามแบบไปกินตามเขาอ่ะ
เอาจริงๆ พี่ดาวสำหรับพี่ดาวนะ
อืม
คือไม่ใช่แบบมิตรรักชวนกินอย่างเดียวมันคือ mission ในชีวิตด้วย
<laughs> ถูก
มันคือ ห้าสิบ ล้านใน mission ในชีวิตจะต้องไปให้ครบ ห้าสิบล้าน
จริงน่าสนใจนะ ต้องเก็บให้ครบนะห้าสิบล้านเพราะผมเชื่อว่าถ้าเป็นตัวผมเองน่าจะเก็บได้สักตอนนี้น่าจะสี่ห้าร้านเท่านั้นเอง
เออ
ผมเห็นหลายร้านคือแบบอร่อยทั้งนั้นเลยนะ
เออ
อืม
อืม
มีหลายร้านที่แบบอยากไปลองยังไม่ได้ลองแล้วก็ไปลองมาแล้วแล้วมันอร่อยจริงๆด้วย
อืม เอ
อ่าอ่ะ เดี๋ยวทีนี้อยากให้กัปตันพูดต่อดีกว่าเกี่ยวกับความพิเศษของแคมเปญนี้ว่าจริงๆส่วนตัวกัปตันรู้สึกว่าแคมเปญนี้เนี่ยมันพิเศษกับเราอย่างไงบ้าง
ครับ มันพิเศษเพราะว่าแต่ละร้านทุกร้านนะครับ มีเหมือน เค โอ แอล มี Celebrity มีศิลปินดาราหลายคนนะครับ ที่ไปลองชิมอย่างเมื่อกี้เห็นมีทั้งสายกินมีทั้งพี่มาวิน
อืม
พี่จูนสาวิตรีแล้วก็อีกหลายๆคนเลยครับ ซึ่งคือเชื่อถือได้แน่นอนว่าร้านที่ไปมันก็ต้องอร่อยมากๆ
เออคือเขาแบบไม่ได้แบบเฮ้ยแนะนำมามั่วๆไม่ได้ถูกจ้างวานมาแนะนำ
ใช่
มันเป็นร้านที่พวกเขาเนี่ยไปกินมาแล้วรู้สึกชอบแล้วก็แนะนำมาจริงๆ
คำว่าจ้างวานคือดูแบบ
<laughs> ครับใช่ครับถูกต้องไหม
คำว่าจ้างวานมันดู
ก็ก็ไม่ได้จ้างมารีวิวก็เขาแนะนำสิ่งที่อยู่ในใจของเขามันแบบมันเป็นความรู้สึกดีๆที่เขามีกับร้านนั้น
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยอยากรู้ว่าแล้วร้านของแต่ละคนล่ะคะร้านที่อยากชวนมิตรสหายของเราไปชวนกินเริ่มต้นจากน้องคิมก่อนก็ได้ร้านของเราคือร้านไหน
เออ
ร้านชื่อเอ่อยำยำพาสต้าแอนด์ทาปาสค่ะ
อ้าวพาสต้า
ใช่ ใช่ใช่
เอ
คือชอบชอบกินอาหารอิตาเลียนมากๆเลยอะค่ะแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ว่างก็จะแบบพาครอบครัวไปทานอาหารอิตาเลียนหรือไม่ก็แบบถ้าจะไปเดทก็จะต้องเลือกร้านอาหารอิตาเลียนค่ะแล้วร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เราชื่นชอบทานมานานแล้วค่ะแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือน
อ อืม อืม ค่ะ อืม
original
อ่
อืม
คือไม่ได้แบบดัดแปลงอะไรเราก็สามารถที่ความพิเศษก็คือสามารถเลือกได้ตามที่เราชอบจริงๆอย่างเช่น
า เลือกเส้นอะไรอีกได้เลย
ใช่เลือกเส้นเลือกซอสเลือกอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถที่จะแบบทำ adapt ตามที่เราชอบแล้วก็อร่อยมากๆจริงๆค่ะ
เมนูเด็ดของคิมที่คิมไปทุกครั้งคิมต้องสั่งคืออะไร
โบโลเนสค่ะก็จะเลือกเป็นสปาเกตตีแบบคลาสสิกมากใช่
อ๋อ อืมแต่หาอร่อยยากมากนะมันคลาสสิกแต่มันหาอร่อยมากยากมากอืมกินกับเส้นอะไรถึงจะอร่อย
ใช่ จริงๆจริงๆค่ะ สปาเกตตีเลย
อ่า
คลาสสิกมาก
คลาสสิกมากคลาสสิกมาก
ค่ะ
สองคนนี้เขาดูคุยกันเข้าขาดีเนาะ
นี่คือการเจอกันครั้งแรกนะแต่เป็นผู้หญิงรักการกินทั้งคู่ไง
เออดูพูดถึงโบโลเนสแล้วแบบดูแบบ
และหิวแล้วด้วยตอนเนี้ย
ใช่เพราะว่ามันหอมมากเลยตรงเนี้ย
เนี้ย
ไม่ได้พอพูดถึงโบโลเนสสายตาพี่ดาวกับสายตาพี่คิมดูเป็นประกายกันทั้งคู่รู้สึกว่าแบบพร้อมที่จะลงไปกินโบโลเนสหลังจากจบบนเวทีนี้แล้ว
ดูพร้อมจับมือกันปะแล้วคิมปะ let's go อย่างเงี้ย
นะฮะ ก็คือร้านนี้เป็นร้านที่พี่คิมลี่เนี่ยแนะนำมาเอ้ยจริงๆผมต้องผมว่าทุกคนน่าจะต้องลองอาหารอิตาเลียนมากขึ้นนะเพราะผมรู้สึกว่าในในในประเทศไทยเนี่ยอาหารอิตาเลียนเนี่ยค่อนข้างน้อย
ค่ะ อ่า
มีร้านที่ค่อนข้างน้อยรู้สึกว่าร้านที่พี่คิมแนะนำมาน่าจะเป็นอะไรที่อร่อยนะครับพี่เจมส์นะครับอยากจะแนะนำร้านอาหารอะไรให้กับมิตรรักชวนกินของเรา
ใช่ใช่ใช่
ก็ร้านผมชื่อร้าน Contento ครับก็เป็นอาหารอิตาเลียนเหมือนกันครับก็อย่างที่คิมบอกคือชอบอาหารอิตาลีมากแล้วก็หลังจากที่ไปอิตาลีกลับมาเนี่ยเรารู้เลยว่าโอ้ยในเมืองไทยจริงๆมีร้านอาหารอิตาลีที่อร่อยเยอะมากๆ
อืม
อืม
รสชาติคือแบบสู้อิตาลีได้เลย
เออเออ
ครับ
และที่สำคัญคือตกแต่งร้านแบบเหมือนมากๆครับอย่างร้าน
เออ
Contento เนี่ยก็คือทั้ง vibe ทั้ง atmosphere ทุกอย่างคือ
อืม
เข้าไปข้างในเหมือนอยู่ museum ครับมีภาพวาดมีเพลงคือทุกอย่างใช่เลยแล้วยิ่งอาหารเนี่ยคือบอกถ้าไม่บอกก็แบบคิดว่าอยู่อิตาลีครับ
โอ้
เฮ้ยแต่ร้านเนี้ยเป็นร้านที่พี่เราไม่เคยได้ยิน
จริงๆคอน
เออ
อ่ะอย่างอย่างยำยำของของคิมอ่ะเคยเคยลอง
เทนโตครับ อ่า
เคยไปแล้ว
แล้วแต่อันนี้ไม่อ่ะ
อันนี้ต้องลองครับ
mission ในชีวิตเริ่มขึ้นหนึ่ง
อยู่ใกล้ๆหัวลำโพงครับ
อ่าโอเค
ใช่
จดเลยจดเลยคอนเทนโต
แล้วเมนูเด็ดของเราคืออะไร
เมนูเด็ดขอสองเมนูได้ไหมครับอันแรกชื่อว่า
ได้เลย
Naked Tomatoes ครับก็คือแบบ เป็นสลัดมะเขือที่แบบมี olive oil แล้วก็มีแบบ salt pepper แล้วก็มีมอสซาเรลล่านิดนึงอะไรอย่างนี้ คือเป็นการเริ่มแบบคอร์สที่แบบทำให้รู้ว่าอาหารอิตาลีก็มีแบบ light ด้วย
อ่า
อ่า
อ่าแน่นอนครับทานคู่กับเป๊ปซี่นี่คือเยี่ยมครับ
เออ
เออ
สองก็คือพอมีเบาแล้วก็ต้องมีหนักใช่ไหมครับก็คือเป็น
อ่าฮะ
pappardelle truffle ก็คือเป็นสปาเกตตี้เส้นใหญ่ครับผมแล้วก็เป็นซอสทรัฟเฟิลอันนี้พิสูจน์เลยครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารที่แบบอะไรครับ
หิวหิว
หน้า หน้าคิมกับหน้าดาวเหมือนกันเดียคือแบบเอาไงดีอะ
คือฟังแล้วน้ำลายน้ำแบบต่อมน้ำลายใต้ลิ้นมันมันผลิตน้ำลายมาเองเลยอ่ะ
โอ้ มันทำงานแล้วเลยอ่ะ
ใช่คือแล้ววันที่ไปถ่ายเนี่ยต้องบอกว่าเราก็ไปแนะนำไปถ่ายด้วยแล้วก็ได้กินจริงๆ ถ้าใครได้เปิดดู guidebook เนี่ยก็คือผมแบบ enjoy กับการทำงานวันนั้นมากครับคือแบบ happy มากๆแล้วรู้สึกว่าแบบ thank you ที่แบบให้เราได้แนะนำร้านนี้ให้กับทุกคนครับ
ค่ะ
เออแต่ว่าผมเข้าใจความรู้สึกของเจมส์นะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดมันมีร้านอร่อยอร่อยแล้วรู้สึกว่ามันอยากให้คนในประเทศนี้ได้กินกันเยอะๆใช่อยากแชร์อะรู้สึกว่าไม่อยากเก็บไว้คนเดียว
อยากให้เพื่อนๆรู้ ถูกต้อง
อยากป้ายยา
ถูก
ใช่รู้สึกว่าเฮ้ยมาลองดิร้านนี้แม่งสุดยอดอะไรอย่างเงี้ย
จริง
เออเออเออ
และยิ่งถ้าเกิดเขามาเนาะพี่เจมส์ถ้าเกิดเขามาแล้วเขาเห็นด้วยกับเราใช่
แล้วก็ชอบฟินมากถูกต้องครับ
ใช่ถ้าเกิดว่าเขาฟินแบบเขาเขาเฮ้ยอร่อยจริงว่ะเจมส์อะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งรู้สึกดีมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นะครับมาที่กัปตันบ้าง
อ่าเมื่อกี้อิตาเลียนไปสองแล้ว
อ่
อ่า
อันนี้ขอ
า
อิตาเลียนเป็นสามเหรออ๋อเปล่า
กลับ ไม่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 เราขอย้ายมาเป็นข้าวต้มไทยบ้าง
อ่า
โอ้ยอืมเหมาะมากกับช่วงเวลาแบบนี้
เออ
คือร้านที่ผมผมแนะนำนะครับ เป็นร้านข้าวต้มที่ชาวย่านบางลำพูต้องรู้จักแน่นอนชาวธรรมศาสตร์
อืม
ชาวคนที่อยู่แถวนั้นนะครับ ต้องรู้จักเพราะว่ามีชื่อร้านว่าข้าวต้มวัดบวรครับผม
เคยได้ยินร้านนี้ดัง
อ๋อ
ร้านนี้จริงดังมากเขาเปิด
คลาสสิก
มาก
เขาเปิดมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะ
แต่ยังไม่เคยได้ไปเลยอ่ะ
อืม เออ
คือถ้าเกิดจริงๆอ่ะร้านข้าวต้มในประเทศไทยคือมันมีเยอะมากในกรุงเทพก็ตามอ่ะมันเยอะมากฮะแต่ว่าถ้า
ครับ
ค่ะ
เกิดจะเลือกในบางลำพู district
อืมบางลำพู district
ครับผมเราก็ต้องแบบเลือกข้าวต้มวัดบวรอย่างแน่นอน
อ่าซึ่งข้าวต้มของเขานี่คือเป็นแบบคลาสสิกเลยป่ะมีกุนเชียงมีอะไรคือเมนูที่กลับรู้สึกว่าสั่งข้าวต้มมามาถ้วยหนึ่งเนี่ยเราต้องสั่งอะไรบ้าง
คือปกติอ่ะผมจริงๆเป็นผมไปตั้งแต่เด็กแล้วพ่อชอบพาไป
อ่าฮะ
เวลาไปเนี่ยมันจะหาที่จอดรถยากมากครับเราจะต้องแบบไปดึกๆนิดนึง
ครับ
อ่า
ประมาณสามสี่ ทุ่มเพื่อตรงนั้นตำรวจจะไม่จับแล้วครับผม
คือเอาใช้ใช้คำว่ารถเริ่มเบาบาง
รถเริ่มเบาบาง
รถเริ่มเบาบาง
อ่
แล้วก็แบบ
เออ
า
จอดจอดไว้แล้วก็เดินเข้าไปในร้านซ้ายมือจะมีตู้กระจกที่วางอาหารไว้
แล้วก็จะมีไข่แดงเค็มวางอยู่อย่างนี้ป่ะ
ใช่มันจะมีไข่แดงมันจะมีเอ่อปลาสลิดทอดมี
โอ
จับ้ชาย
ยำต่างๆคือวางอยู่ในตู้แล้วเราก็จิ้มเลย
อ่า
ทีมไอเดีย
อ่าจิ้มเลือกมาเลยว่าจะกินกับอะไรบ้าง
จิ้มเลือกมาเลยหรือว่าถ้าเกิดเดินเข้าไปแล้วเนี่ยยังไม่มีที่ถูกใจเราเราก็สั่งเพิ่มได้เลยครับผม
แล้วเมนูที่เราสั่งทุกครั้งที่ไปที่มันเป็น memory ของเราเลยคือ
ใบปอผัดแห้ง
ฮะ
ใบอะไรนะ
ใบปอผัดแห้งครับ
ใบปอกินได้เหรอฮะ
ไม่เคยกิน
มันเป็นยังไงครับอธิบายให้
เออไม่เคยกินเลยอ่ะเออ
คือจริงๆอ่ะผมเติบโตมาในครอบครัวจีนใช่ไหมตอน
ฟังได้ไหมครับ
อ่าฮะ
เช้าเนี่ยแบบอาม่าเขาจะชอบทำใบปอผัดแห้งมาให้
ร้องเพลงจีนปลุกละเออใช่
ไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
<laughs> เออร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย
แล้วก็ทำใบปอผัดแห้งมาซึ่งตอนเด็กๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเลย
ใช่ อืม
มันขมมันกินไปเราก็ไม่รู้จะกินไปเพื่ออะไรอ่ะเหมือนเป็นอาหารที่อาม่าก็คง
ชอบทำแหละ
ชอบทำแล้วก็อยากให้เราสุขภาพดีแหละแล้วพอโตมาเนี่ยเราไม่สามารถหากินเมนูนี้ได้อีกแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าพอไปที่ข้าวต้มวัดบวรอ่ะมันมีเมนูนี้
ไม่มันแปลกจริงๆที่เราไม่เคยได้ยิน
อ๋อ
แล้วพอเรากินนะครับผมเขาทำได้แบบไม่ขมเลยปกติใบปอมันจะขมนิดนึง
เลย อ่าอ่าอ่า
อันนี้เขาผัดได้แบบแห้งแล้วก็พอกินกับข้าวต้มแล้วมันรู้สึกว่าแบบ
เขาผัดแห้งแบบผัดกับไข่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ผัดเปล่าๆกับกระเทียมหมูสับเงี้ยครับ
เอางี้ผมว่าเดี๋ยวจบงานวันนี้เลยดีกว่านะแล้วเรา
ไปไปเลยไหม
เราทุกคนเป็นพันคนรวมพักแล้วก็เราไปเข้าโต้งวันวอนพร้อมกันตอนนี้เลย
เอาเลยไหมครับพี่
ไปเลยไปเลย
พิสูจน์เลย
แล้วเปิดดึกด้วยห้าทุ่ม
เปิดดึกด้วยเอางี้ถ้าเปิดดึกเดี๋ยวเราทำให้มันจบที่ตรงนี้ก่อนอ่าเพราะว่ายังมีอีก
ได้
อ่า
หลายกิจกรรมเลยวันนี้ที่สำคัญคือข้าวต้มนี้ถ้าเกิดข้าวต้มเนี่ยเป็นอะไรที่กินกับเป๊ปซี่แล้วผมบอกนะฟิน
ถูกต้อง
ที่สุด
จริงครับ
นอกจากเป๊ปซี่แล้วมีอีกอย่างหนึ่งฮะ
ค่ะ
ซีอิ๊วขาวไง
โอ้
โห
สุดสุด
หยอกหยอกเข้าไปซีอิ๊วขาวหยอกเข้าไป
สุดยอด
เออนี่ก็คือสามร้านนะครับที่ทั้งพี่คิมแล้วก็พี่เจมส์รวมถึงกัปตันเนี่ยแนะนำให้กับพวกเรามาทีนี้ก่อนจากกันไปอยากให้ทั้งสามท่านเนี่ยฝากผลงานกับมิตรรักนักกินของเราหน่อยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่ะ พี่คิมก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับเริ่มจากพี่คิมก่อนนะครับ
ฝากฝากผลงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ guidebook นี้
อะไรนะ
ไกด์บุ๊กนี้ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
มิตรชวนกินครับ
ก็ก็ฝากด้วยนะคะ Pepsi มิตรชวนกินนะคะ guidebook ของเราคือพิเศษมากๆตรงที่แบบมีนักแสดงหลายๆคนที่เป็นสายกินนะคะมาแนะนำจริงๆค่ะว่าร้านไหนที่แบบอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็เอ่อวันนี้นะคะมีจนถึงวันที่สิบห้าด้วยค่ะก็สามารถที่มามาชมกันได้แล้วก็มาชิมร้านกันได้ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยนะครับพูดถึงผลงานส่วนตัวด้วยก็ได้เนาะพี่ดาวให้ทุกคนได้ติดตามพี่คิมกัน
ตอนนี้ได้ดูอะไรจากพี่คิมบ้าง
อ๋อค่ะ ก็ตอนนี้ละคร on air อยู่ค่ะเรื่องสืบลับหมอระบาดนะคะแล้วก็เอ่อ
อ่า อ่า ติดตามงานแต่งได้
แต่งงานก่อน
แต่งงานก่อน
<laughs> อันนี้มีแต่งงานแต่งแล้วก็งานแต่งค่ะ
เออเมื่อไหร่นะคะสิบสองใช่ไหม
สิบสองพฤศจิใช่ค่ะเดือนหน้าแล้ว
พฤศจิกา ฉัน big fan นะนอกจากจะรู้ว่าเขากินทุเรียนแล้วฉันยังรู้วันแต่งงานเขาด้วยนะ
ค่ะ
เออจริงรู้ได้ไงอ่ะ
เห็นไหมชอบชอบมากติดตาม
เออ congratulations นะครับพี่คิม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
พี่เจมส์พี่เจมส์ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ฝากแคมเปญนี้ด้วยครับมิตรชวนกินครับเป๊ปซี่แน่นอนคือถ้ามีคำว่าเป๊ปซี่ต้องมีคำว่าแบบอาหารอร่อย
คะ
อืม
แน่นอนครับเพราะฉะนั้นใครที่ อยากมีเพื่อนที่มาบอกว่าแบบเอ้ยร้านนี้อร่อยอย่างเงี้ยเปิด guidebook นี้ดูได้เลยครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับส่วนผลงานก็มีละครเรื่องน่านฟ้าชลาลัยที่ถ่ายทำอยู่ครับมีพี่ดาวแล้วก็มีท็อปแท็บด้วยครับติดตามได้ครับ
ใช่ค่ะ
ติดตามกันได้นะครับ
พี่กับครับ
เอ่อผมว่าหลายคนสมัยนี้แหละครับหลายคนคงประสบปัญหาว่าวันนี้ไม่รู้จะกินอะไร
จริง
มันน่าจะเป็นคำถามที่ เกือบทุกมื้อแหละฮะที่มันอยู่กับทุกเราทุกคนคำถามนี้มันวนอยู่สามมื้อทุกวันทุกวันทุกวัน
วนแบบวนไปจนเบื่อ
แต่ผมอยาก ผมก็เลยอยากให้แบบลองใครไม่มีไอเดียนะครับ ลองมาเปิด Pepsi มิตรชวนกินก็ได้ครับ ก็แพลตฟอร์มหาง่ายนิดเดียวใน ดับเบิลยู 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 ก็ search เลยครับมิตรชวนกิน ก็อาจจะมีไอเดียให้คุณเพิ่มเติม อาจจะมีร้านที่คุณเคยกินแล้วก็ได้ หรือว่ามีร้านที่คุณยังไม่เคยกินนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนไปลองหลาย
ค่ะ
ๆร้านเพื่อ
อืม มัน
กระตุ้นแบบมันมัน
ทำ mission ในชีวิตให้สำเร็จ
ทำ mission ในชีวิต
มันได้ explore คือผมว่ามันฟินนะที่ได้ explore ร้านอร่อยๆใหม่ๆในชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่
แล้วก็ฝากผลงานมี Coin Digger เกมสุ่มเหรียญครับผมกำลังจะ on เร็วๆนี้นะครับ สอง พฤศจิกายนครับที่ Prime Video
เอาแล้ว
อ่าติดตามกันได้
ลงพรามเลยเล่นกับคุณแบงค์แล้วก็คุณยดา
แน่
ใช่ครับผม
นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ
อ่าติดตามกันได้
ขอบคุณมิตรรักนักกินทั้ง สามท่านมากเลยเนาะพี่ดาว
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่มาร่วมแชร์เรื่องราวดีๆ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรับรองไปตามแน่นอน
ได้เลยนะครับก็
เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างคิมกับดาวใครจะครบ ห้าสิบ ก่อน
<laughs> ผมว่าน่าจะเป็นพี่ดาวนะ
ใช่นี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นฉัน
รู้สึก เออประมาณนี้อ่ะขอเสียงกับทั้งสามท่านนะครับ
ขอบคุณทั้งสามคนนะคะขอบคุณนะคะ
พี่คิมเบอร์ลี่เจมส์มาและกัปตัน
ก็ไปดูกันได้นะคะว่าพวกเขารีวิวอะไรไว้ยังไงบ้างนะคะ ที่เว็บไซต์ pepsi มิตรชวนกิน ดอท คอม นะคะ บ๊ายบายครับเจอกันครับ น่ารักมาก
เออ
ทุกครั้งที่เจอทุกครั้งที่ทำงานด้วย